Test test โอเคนะครับผมเจอกันอีกแล้วในวันนี้วันอะไร วันนี้วันที่ 10 เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นโปรแบบจัดหนักทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับกับ 11.11 แต่ทางร้านเราเนี่ยจัดตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะครับผมก็จะมี ส่วนลด 1,000 ประกอบเครื่องนะครับผม เบาเพลงให้หน่อยนะครับผมโอเคนะครับผมก็ 11 11 ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับทุกโปรโมชั่นของทาง Comkub เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ส่วนลด 1,000 สำหรับประกอบเครื่องครบ 30,000 บาทนะครับใครก็ได้ประกอบเครื่องแบบไหนก็ได้ 30,000 บาทขึ้นไปได้รับส่วนลดเลย 1,000 บาท พร้อมกับอุปกรณ์ฟรีไม่ว่าจะเป็นหูฟัง RGB แบบนี้นะครับผมแล้วก็ แผ่นรองเมาส์แบบนี้นะครับผมแล้วก็ ถ้าซื้อพร้อมจอก็จะได้รับเมาส์ gaming แบบนี้ที่เห็นอยู่นะครับแล้วก็พร้อมกับ คีย์บอร์ด gaming เลยทันทีนั่นเองนะครับผมก็จะได้รับไปทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ฝากโปรโมชั่นถ้าเกิดว่าซื้อครบ 40,000 ก็ได้รับส่วนลด 1,000 บาทด้วยแล้วก็แถมคีย์บอร์ดเข้าไปด้วยก็จะได้ทั้งหูฟังแผ่นรองเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดมูลค่า 2,000 บาท แล้วถ้าสูงสุดก็คือประกอบเครื่อง 60,000 ก็คือเอาเก้าอี้ไปเลยฟรีๆนะครับผม PUBG Gaming มูลค่า 2,900 หรือรับส่วนลดสูงสุด 1,500 บาทนั่นเองนะครับโอเควันนี้มีอะไรให้ดูบ้างในช่วงเช้าที่เราประกอบกันไปนะครับโอเคเดี๋ยวเริ่มกันที่เครื่องนี้ก็ได้นะครับผมเครื่องนี้เนี่ยประมาณเครื่องนี้ i5 เนาะ เครื่องนี้เนี่ยประมาณถ้าดูจากตาแล้วน่าจะ ไม่เกิน 30,000 นะครับพร้อมชุดน้ำ เครื่องนี้เนี่ยน่าจะประมาณ 27,000 28,000 ประมาณนี้นะครับ ใครอยากได้ความสวยในงบ 20,000 กว่าบาทเนี่ย แนะนำดูเครื่องนี้ก็ได้นะครับผม เครื่องนี้เนี่ยเป็น i5 Gen 10 1400F Mainboard H510 MA Pro MSI นะครับผมอย่างดีเลยSSD M.2 นะครับผม SSD M.2 256 จิกนะครับ ร้านเราจะใช้เป็น SSD M.2 ทั้งหมดเลยนั่นเอง ยกเว้น Athlon 3000G นะครับ RAM เนี่ยเป็น Fury Beat RGB นะครับผมไฟเป็นสีแบบนี้ RGB แบบนี้นะครับ บัส2666 นะครับ8คูณ2 16 จิก แล้วก็การ์ดจอเนี่ยเป็น GTX 1050 Ti นะครับ แดงคาดดำสวยๆ แบบนี้ Dual เป็น 2 พัดลมนะครับผม4 จิก OC Edition มาจากโรงงานแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยใช้ชุดน้ำของ Silverstone นะครับ 200 PF 240 นั่นก็คือ 2 ตอน 240 มม นั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ใช้เคส T Tsunami Vision Black นะครับผมจะมีพัดลมแถมมาให้อยู่ 4 ตัวปึ๊บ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 อันนี้ถ้าซื้อพร้อมเซตที่อยู่ในเซต 14 เซตจัดโปร ไม่ว่าจะเป็นพัดลมตัวนี้ อันนี้คือแถมให้ฟรีนะครับ พัดลมเพชรเหมือนกันด้านล่าง ทุกอย่างคือ sync ไฟเดียวกันได้ทั้งหมดในรีโมทนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นชุดน้ำตัวพัดลมนะครับผม sync กันได้หมดเลย อยู่ที่ประมาณ 27,000 28,000 สามารถแคปจอไปถามที่แอดมินได้เลยนะครับสำหรับเครื่องนี้สวยๆ แบบนี้นั่นเอง ใครอยากได้ ก็แจ้งได้เลยนะครับ คอมเนี่ยสเปคเริ่มต้นอยู่ประมาณ 11,000 กว่าบาทนะครับผมสำหรับใครที่อยากประกอบเครื่องที่พร้อมใช้งานเสียบปลั๊กใช้งานได้ทันทีลง driver ให้ทุกอย่าง ก็คือเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยนะครับ ผมไม่ต้องยุ่งยากอะไร คุณลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ โอเคมาดูกันที่เครื่องนี้ เป็นเครื่องเล็กแต่สเปคค่อนข้างแรงมาก ๆนะครับผมตัวนี้เป็น i3 ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ30,000นะครับ มันแพงที่อะไรนะครับ เกือบเกือบ30,000สำหรับเครื่องนี้ นั่นก็คือการ์ดจอนะครับผม GeForce GTX 1650 Super MSI นะครับผมตัวนี้ OC แล้วเหมือนกัน ก็คือตัวนี้มันจะเร็วมันจะแรงกว่า 1650 ธรรมดานั่นเอง เพราะว่ามันเป็นซูเปอร์นะครับ การ์ดจอCPU เนี่ยเป็น i3 Gen 10 1100F 4 Core 8 Thread 4.2 GHz นะครับ Mainboard H510 MA Pro MSI แล้วก็SSD เนี่ย M.2 WD SSD M.2 ของ King Max นะครับผมตัวนี้ 256 จิกแล้วก็ RAM Bus 3002 Dual Channel 8x2 ของ Colorful นะครับผมสำหรับตัวนี้ Power Supply เนี่ยเป็น Super B 600 วัตต์ ใช้ได้ถึง 1650 Super ก็คือรุ่นนี้นั่นเอง แล้วก็ฟรีที่ค้ำการ์ดจอจาก Comkub เหมือนเดิมเลยสำหรับเครื่องนี้แล้วก็เคสเนี่ยเป็น Montech X True สีขาวนะครับ สวยงามจากเครื่องนี้ประมาณ น่าจะประมาณ 27,990 บาทสำหรับเครื่องนี้นะครับ 27,990 บาท ก็คือจะเท่ากันเลยแต่ว่าสเปคก็จะแรงกว่าจาก 1050 Ti เป็น 1650 Super กันเลยนะครับ โอเคเราไปดูเครื่องนี้ที่ค่อนข้างที่จะราคาโอเคเลยตัวนี้ i5 หรือ i3 ตัวนี้ i3 นะครับ ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 20,000 22,700 22,700 นะครับผมราคาแบบโอเคมาก ๆ นี่คือ 22,700 i3 Gen 10 1400 F 4 Core 8 Thread แล้วก็ Mainboard H510M A Pro MSI แล้วก็ SSD 250 จิกนะครับ อัปเกรดเพิ่มก็ได้เป็น 501 TB ก็ได้ ใครมีคำถามสงสัยอะไรสอบถามได้เลยนะครับผม อันนี้คือเครื่อง 22,700 บาทที่ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอนะครับ แล้วก็เคสเนี่ยเป็น Montech X True สีดำนะครับ แล้วก็ Power Supply เนี่ย Super B 600 วัตต์สำหรับตัวนี้ ใครชอบโทนสีดำแล้วก็ Airflow ดีๆ แนะนำเป็นเคสตัวนี้ก็ได้นะครับ อยากจะอัปเกรดการ์ดจอเพิ่มก็ได้ แต่ตัวนี้เนี่ยประมาณ 22,000 กว่าบาทนะครับ โอเคเราไปดูกันที่ RTX กันบ้างนะครับ เครื่องนี้ประมาณ 40,000 40,000 ตัวนี้ 47,990 นะครับสำหรับถ้าใครชอบ Gen 11 เนี่ย สามารถใส่ได้ อันนี้คือ Gen 11 นะครับผม นี่คือ i5 Gen 11 11,400 F 6 Core 12 Thread Mainboard H510M นะครับ แล้วก็ RAM เนี่ยเป็น RAM XPG นะครับผม D50 รุ่นนี้เป็น White Edition 8x2 Bus 3002 Dual Channel 16 จิกนะครับ แล้วก็ Stock Cooling แบบนี้สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ สีขาว CR 1500 สำหรับตัวนี้จะเป็น sink ด้วยกันทั้งหมดเลย แล้วก็ ตัวนี้ใช้การ์ดจอตัวนี้นะครับผม GeForce RTX 3060 นะครับ ตัวนี้เนี่ยราคา 47,990 ถือว่าราคาดีมาก ๆ ได้ RTX 3060 ด้วยนะครับ Power Supply 600 วัตต์ 600 วัตต์ 80 พัทนะครับ 80 พัทบรอนซ์สำหรับตัวนี้แล้วก็เคส T Tsunami High Grid ไว้นะครับ สีขาวใส่พัดลมใส่อะไรให้ครบ เครื่องนี้ 47,990 สามารถแคปจอเข้าไปทักถามได้ที่แอดมินเลยว่ามันเป็นยังไงสำหรับสเปคนี้ แต่ว่าเท่าที่ผมพูดไปนี่คือค่อนข้างที่จะละเอียดหมดแล้ว SSD เนี่ยเป็น 250 จิกนะครับ อัปเกรดเพิ่มได้ ใครที่อยากเพิ่มก็เพิ่มก็ได้ RTX ในราคา 47,990 กับ i5 Gen 11 ค่อนข้างที่จะคุ้มมาก ๆ เลย ประกอบชุดน้ำเปิดเริ่มต้นกี่บาทนะครับ 5,500 บาทนะครับ สั่งมาหรือว่าส่งรูป reference ก็ได้ ตัวนี้เป็นตัวที่ไลฟ์เมื่อวานนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบความสวยงามแล้วก็ราคาโปรนะครับ ตัวนี้ 23,990 บาท 23,990 บาท มีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นเคสของ IT Sonas นะครับผมเป็น i3 Gen 10 1400F 4 Core 8 Thread เหมือนกัน RAM เป็น bus 3,200 นะครับผม8คูณ2 16 จิกแล้วก็ Mainboard H510 MA Pro แล้วก็มี Stock Cooling ตัวนี้นะครับ ใส่ไปให้ฟรีนั่นเอง แล้วก็การ์ดจอจะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ GeForce GTX 1050 Ti นะครับ ตัวนี้เป็นแดงคาดดำนะครับ แล้วก็ Power Supply 600 วัตต์ Super B ใช้ได้ถึง 1650 Super แล้วก็มีอะไรอีกอะแล้วก็เคสก็เป็นตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเคสได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ อยากได้เป็นเคสสีอื่น ยังไงแจ้งเข้ามาได้ แต่ว่าเคสสีนี้เดี๋ยวเราเอามาจัดโปรกันนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับ ใครอยากได้งบเท่าไหร่สามารถแจ้งได้เลยนะครับ ทั้งหมดที่เราประกอบไปเมื่อเช้านี้ ใครมีคำถามสอบถามอะไรยังไง สอบถามเข้ามาได้ ไม่ว่าจะเป็น Gen 12 เราก็ประกอบให้ได้นะครับ ผมก็มีคนสั่งมาบ้างแล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูสำหรับเขาเรียกว่าสำหรับ Gen 12 นะครับ แล้วก็ฝากเคส 2 อันนี้ไว้ด้วยนะครับ ที่เห็นลงบ่อยๆนะครับ สามารถที่จะเอามาจัดสเปคได้นะครับ ตัวนี้เป็นไฟ RGB เดี๋ยวจะประกอบให้ดูเร็วๆนี้นะครับ มีสีเทาสีดำ มีสีเทา สีดำ สีขาวนะครับ ให้เลือกเลย เคสเนี่ยประมาณ 9,000 กว่าบาทนั่นเองนะครับ สามารถสั่งเข้ามาได้เลย ยังไงก็ฝากทั้งหมดนี้จาก Comkub ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเลย ซื้อเครื่องเนี่ยในราคาที่ยังไม่เกิน 40,000เนี่ย อย่างน้อยๆ ก็คือได้รับแล้วไม่ว่าจะเป็นหูฟังจะเลือกสีชมพูสีดำก็ได้ จะเอาแผ่นรองเมาส์สีชมพูหรือสีน้ำเงิน limited แบบนี้ก็ได้ แล้วถ้าซื้อเครื่องครบ 40,000 ก็ได้รับคีย์บอร์ดเข้าไปด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่รับเนี่ยรับเป็นส่วนลดได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าซื้อพร้อมจอเนี่ยได้ครบทั้งหมด แล้วก็ถ้าซื้อครบ 30,000 บาทเนี่ยได้พรมยักษ์ gaming ด้วยนั่นเอง ได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเมาส์หูฟังคีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์มูลค่า 2,700 บาทถึง 3,900 บาท ยังไงสามารถทักเข้าไปขอรายละเอียดได้ที่ inbox ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันในช่วงต่อไปว่าจะไป test สเปคไหนเดี๋ยวยังไงมาเจอกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมใหญ่ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Audio Jungle.